ถ้ำน้ำพวกนี้โบราณเขาว่า เป็นเมืองลับแลหรือเมืองบังบด อาจจะมีทางเข้าออกที่ซ้อนมิติกันอยู่ เป็นปากทางเข้าเมืองพญานาค ฉันเป็นคนชอบท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติแบบเยี่ยมชมศิลปวัฒนธรรมอารยธรรมโบราณ หรือไปสถานที่แปลกๆที่คนสร้างขึ้นก็ตามเที่ยวธรรมชาตินี่ดีที่สุดไปหาภูเขาทะเลป่าไม้ที่ที่เราสามารถวางชีวิตอันวุ่นวายในเมืองหลวงไปชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มด้วยการท่องเที่ยวไม่ว่าในหรือนอกประเทศก็ตาม แต่แหล่งหนึ่งที่ฉันไม่ค่อยจะชอบเข้าไปเป็นการส่วนตัวนักคือการเที่ยวถ้ำเพราะเป็นพื้นที่ปิดถ้าช่วงอากาศร้อนอบอ้าวก็จะร้อนจนเหงื่อไหลเต็มหลังออกจากปากถ้ำมาเหงื่อโชกยิ่งกว่าอาบน้ำแต่ถ้าใกล้ฝนตกจะหนาวเยือกเพราะไม่มีแสงแดดและถ้าเพดานถ้ำเตี้ยเกินไปอากาศหายใจไม่ค่อยสะดวกเดินลำบากต้องคอยดูแง่งหินให้ดีๆยิ่งถ้าทางเข้าแคบต้องคลานหรือต้องปีนลงปีนขึ้นเข้าไปด้วยยิ่งไม่ปรารถนาจะเข้าใหญ่แถมถ้าไม่มีการติดตั้งไฟฟ้าก็จะต้องเดินถือตะเกียงเข้าไปในความมืดอีกด้วย ชวนให้เสียวไส้ถึงสัตว์มีพิษต่างๆยิ่งไม่ค่อยจะถูกกับค้างคาวและสัตว์มีพิษจำพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่ด้วย ถ้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศตอนนี้เห็นจะหนีไม่พ้นถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายที่ทีมฟุตบอลและผู้ช่วยโค้ชเช่าไปติดอยู่หลายวันเรื่องแบบนี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือภัยธรรมชาติหรือความโชคร้ายอะไรก็ตามไม่พ้นคนคิดเรื่องการบังบดหรือบังตาจากเจ้าที่เจ้าป่าหรือสิ่งที่มองไม่เห็นในถ้ำเพราะมีทีมกู้ภัยเข้าค้นหามากมายโดยที่ไม่ประสบความสำเร็จรวดเร็วแถมเจออุปสรรคนานับประการ ตำนานแห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้กล่าวไว้ว่า ข้านี้คือนางแห่งความระทม นางนอนนิทราม อาบแดดลมกลางไพรนางใดไม่แม้นข้ารักภาวังวาย เขาว่ากันว่าในพุทธศาสนามันไม่มีเหตุบังเอิญ เกิดเพราะกรรมอันเป็นเหตุเป็นปัจจัย กรรมตอนนี้เกิดผลในอนาคต กรรมในอดีตเกิดผลในปัจจุบัน เรื่องราวของทีมหมูป่าที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่ดังไปทั่วโลกคงจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งที่บันทึกไว้อย่างยาวนานไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่เป็นเหตุการณ์ของโลกด้วยมีปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างที่คละเคล้ากันไปทั้งความวิตกกังวลความเศร้าโศกเสียใจการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจความน่ารักไร้เดียงสาการใช้เทคนิคล้ำยุคในการช่วยเหลือความกล้าหาญเสียสละการเป็นผู้นำการตัดสินใจความตลกขบขันความตื่นเต้นระทึกขวัญสิ่งเหนือธรรมชาติและอื่นๆเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ ต่อได้เลยเพราะมีทุกอารมณ์อย่างครบถ้วน ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คือการนำตัวเด็กออกจากถ้ำจนประสบความสำเร็จนั้น เกิดจากการตัดสินใจเด็ดขาดการวางแผนงานที่รัดกุมซ้อมกันก่อนเพื่อลดความผิดพลาดให้น้อยที่สุดมีการเปลี่ยนแผนทุกวันเพื่อรองรับสถานการณ์ทีมกู้ภัยที่เก่งระดับโลกประสบการณ์สูงมีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพและความทุ่มเทเสียสละของทุกคน ทว่าความเก่งอย่างเดียวอาจจะไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้นั่นต้องบวกความเฮงเข้าไปด้วย เมื่อหันกลับมาดูเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบก็แปลกใจว่าสิ่งต่างๆมันดูเหมือนบังเอิญหลายอย่างเกินไปเขาว่ากันว่าในพุทธศาสนามันไม่มีเหตุบังเอิญทุกอย่างเกิดเพราะกรรมอันเป็นเหตุเป็นปัจจัยกรรมตอนนี้เกิดผลในอนาคตกรรมในอดีตเกิดผลในปัจจุบัน เหตุการณ์นี้มีหลายสิ่งที่บ่งชี้ถึงเหตุบังเอิญเยอะเกินไป จริงๆ อย่างแรกเด็กๆและโค้ชบังเอิญเข้าไปในถ้ำทั้งๆที่ตั้งใจเข้าไปแค่ชั่วโมงเดียวบังเอิญฝนตกหนักน้ำไหลมาท่วมปากถ้ำบังเอิญเด็กและโค้ชเคยเข้ามาแล้วลึกกว่านี้อีกเลยไม่ตกใจหาที่พักให้พ้นน้ำได้ที่เนินนมสาว